Let the darkness take control.
กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเต้ NTP Channel นะครับผมโอเคครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับสุ่มกาชานะครับผมเหมือนเดิมเลยคือแบบช่องผมนี่มีแต่คอนเทนต์สุ่มกาชานะครับผมก็มี Ranger ท่าแสงเข้ามาใหม่นะครับในเดือนนี้นะครับผมเป็นแบบ ตัวที่แบบอยากได้นะครับผม มันต้องมีอ่ะเออตัวนี้คือมันต้องมีนะครับผมก็จะเป็นบอสหัวหน้าทีมนะครับผมเป็นสายไหวพริบนะครับผม เออการเออเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างช้านะทุกคนผมดูแล้วนะครับผมก็คือการเคลื่อนที่เนี่ยคือแบบ slow นะครับผมอืมความเร็วในการโจมตีก็โอเคใช้ได้นะครับผมแล้วก็ skill ของบอสหัวหน้าทีมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเจมืดนะครับผมก็คือแบบสลับที่กันอ่ะเออคือแค่แบบ skill หนึ่งสลับที่กันแค่นั้นนะครับผม สลับที่กับกิว skill สองนะครับผมโอเค skill หนึ่งของเออบอสหัวหน้าทีมนะครับก็จะเป็นเอกสารไม่จบสิ้นนะครับผมก็จะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมหรือว่าล้าง buff อมตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสภาพนะครับผมอืมตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมชอบนะครับผมก็คือเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะเจ็ดวินะครับผมซึ่งเจมืดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับผมก็คือเจ็ดวิถึงสิบสองหรือสิบสี่วินี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็คือเจมืดจะยิ่งเลเวลเยอะนะครับผมก็จะยิ่งเออเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูได้นานอ่ะตามนั้นนะครับผมส่วน skill สองนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเจ็ดวิเนาะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวิแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเจ็ดวิเหมือนเจมืดเลยครับผมก็คือเจมืดนั่นแหละเออแค่ skill สลับกันแล้วก็ skill hyper ต่างกันแค่นั้นเองของเจมืด hyper ก็จะเป็นตัดแร่เนาะแต่นี่ก็จะเป็นตัดเกิดนะครับผม คือตัวนี้ต้องมีนะเออคือมันมันต้องมีคือมันดีนะครับผมส่วนเรื่องเกียร์นะทุกคนผมบอกไว้เลยนะครับทุกคนเห็น ruby ของผม เจ็ดพันสามร้อยหกสิบหก ruby ไหมผมจะเอาลงเกียร์เซตจันทานี้นะครับผมรอติดตาม ผมผมรอมันเพิ่มโอกาสอันเนี้ย เออโล่สะท้อนจันทานะครับถ้าเพิ่มโอกาสโล่สะท้อนจันทาเมื่อไหร่ผมสุ่มแน่นอนครับผม เจ็ดพัน ruby ติดตามดูทุกคนอย่าพลาดเลยคลิปนั้นนี่คือแบบยอดเร็วต้องไม่ต่ำกว่าพันแน่ <laughs> ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแต่วันนี้ยังไม่สุ่มเออเพราะมันยังไม่เพิ่มโอกาสไงเรายังไม่สุ่มเป็นเพิ่มเป็นล่มแทนนะครับผมล่มกับเออล่มกับสร้อยอะไรนะสร้อยอบจันทานะครับผมซึ่งยังไม่อยากได้นะครับผมอยากได้ โล่มากกว่านะครับผมรอรอวันนี้เราก็มาสุ่มนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะสุ่มบอสนะเออก่อนที่เราจะสุ่มบอสเราสุ่มนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเป็นตู้กาชาฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับไปสุ่มกันเลยนะครับผมไม่ต้องพูดมากเออเปิดคลิปมาก็นานแล้วว่าเราก็มาพูดมากอีกนะครับผม กดหน้าจอไปหนึ่งทีนะครับผมมูลนักรบผู้กล้ามาแล้วครับผมโอ้โห <coughs> เจมรถสึกติดปีก โอเค นะก็เกลือทั้งหมดเลยนะครับผมเปิดอีกครับผม เมอรี่โอ้โหซุดมาโอ้โห โอ้โหโทที่โอ้โหไซมอนคือแบบ เหลืออีกสามรอบนะทุกคนไปลุยสามรอบ สามรอบนี้ขอตัวดีๆโอเคกองเชียร์มานะครับผมได้ได้กองเชียร์ถือว่าเล่นได้อ่ะพี่ชูนะครับผมตัวนี้เป็นมี buff สะท้อนนะครับผมสามารถเอาไปลงเออ guild raid ได้นะครับผมใช่เอาไปเล่น guild raid ได้นะมี buff สะท้อนอยู่นะครับนี่ไงสะท้อนความเสียหายนะครับ ใครที่แบบจะตี guild raid นะเอาตัวนี้ไปลงได้นะครับผม โอเคต่อมาโอเคบาร์บาร์บีคิวตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ buff แม่นยำเนาะ อืมก็เกลือนั่นแหละครับผมก็เกลือเช่นเคยนะ ไปกดรอบสุดท้ายนะครับผม โอ้โหไม้ยามิการ โอ้โหเมอรี่โอ้โหแดนแจกใบแดงโอ้โหใบแดงมาเลยนะคือแบบไม่ไม่ใช่ใบเหลืองนะนี่ใบแดงนะครับผมก็เหมือนแบบ โอ้โหตายละผมผมจะสุ่มดีปะเนี่ยผมจะสุ่มบอสดีปะเนี่ยทุกคน ผมจะสุ่มบอสแสงดีปะเนี่ย คือแบบแดนแจกใบแดงมาแล้วอ่ะคือแบบน่ากลัวนะ ลองไหมลองหน่อยขอสักหน่อยเถอะ ยกเลิกสามรอบ กดเลยโอเค ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นตอนนี้ลุ้นไปพร้อมๆกัน สาม สองอาปากแล้วอาปากแล้ว หนึ่ง วิ่งโอ้นักบูไซมอนโอ้ คือแบบเกิน อ่ะผมกดเลยนะทุกคนหลับตาตอนนี้หลับตาเลยหลับตาเลยลุ้นไปพร้อมๆกันผมก็จะปิดตานะครับผมผมวางมือถือแล้วนะตอนนี้นะหลับตานะ หนึ่ง สอง สามลืมตาโอ้โหลีอานักบัลเล่โอ้โห โอ้ จี เอ็ม คือแบบ ผมกดอีกครั้งเลยนะครับผมอ่ะยกเลิกก่อน โอเคยกเลิกสามรอบก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกดตกลง บอสมาเหอะถ้ามานี่คือแบบโอ้โหแบบดีใจอ่ะคือแบบผมอยากได้ตัวเปลี่ยนสภาพนะคือตัวแช่ฝั่งศัตรูอ่ะซึ่งทีมผมไม่มีตัวแช่นะแช่แช่ โอ้ yeah โอ้ โอ้ ทุกคน ทุกคน เป็นไงอะ เป็นไงทุกคน โอ้ย โอ้ย เป็นไงทุกคน ออกไปเลยนี่ เป็นไงทุกคน อ่าขิงขิงหน่อยขอขิงหน่อยก็แล้วกันนะ ก็ก็ทุกคนก็เห็นใช่ไหมเห็นเห็นใช่ไหม เออนั่นแหละ <laughs> เอาใหญ่ได้แล้วเอาใหญ่เออเพิ่มระดับเลยผมเพิ่มระดับเลยโอ้โห คือแบบสุดอะคือโอ้โห คือดีใจมากทุกคนคือตอนนี้ผมแบบพูดไม่ออกอะคือแบบโอ้ ถ้ามีกล้องนี่เปิดหน้าให้ดูเลยคือแบบอืมแบบตกใจสุดขีดอะคือแบบตาค้างตาเหลือกอะ <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอันนั้นอันนั้นก็เวอร์เกินนะ โอเคตอนนี้สลับร่างได้ไหมยังไม่ได้นะครับผมโอเคผมค่อยไปสลับร่างนะครับผมแต่ skill อ่าเปลี่ยนสภาพมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะเออเราก็สามารถเอาไปทดลองได้เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองนะผม อืมใส่เกียร์ให้ก่อนเฮ้ยลมลมผมก็ต้องการนะเนี่ยเพราะว่าลมผมใส่ให้แบบตัวหลักๆไปแล้วนะ เฮ้ยสุ่มดีปะ สุ่มเกียร์ดีปะทุกคน สุ่มลมดีไหม เอาไว้ที่หลังเอาไว้ที่หลังรอรออืมรอ รอก่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตอนนี้ผมบอกตัวเองนะผมอยากสุ่มมากตอนนี้มือสั่นมากแบบ เจ็ดพัน ruby นี่แบบ เขย่าแบบ เจ็ดพัน ruby สั่นคอนะทุกคนเออคืออยากเล่นมากนะทุกคนแต่เก็บไว้ก่อนเก็บอาการโอเคอัพก่อนอ่ะใส่นี่ไปเลย อ่ะทดลองก่อนนะครับผมอุ้ยตื่นเต้นทุกคนพูดไม่ออกอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้คือแบบในในหัวนี่ก็แบบสับสนไปหมดแล้วจะพูดอะไรก่อนดีวะจะพูดอะไรก่อนพูดอะไรทีหลังดีวะ คือแบบมันไปหมดแล้วสมองสมองสมองแบบคำนวณไม่ทันนะคือโอ้โหดีใจอ่ะอุ้ยอุ้ยกดเข้าหน้ารูบี้เฉยเลยอู้ เกือบซื้อแล้วเกือบมือลั่นทุกคน อ่ะเอาเอาพวกนี้แหละยัดเข้าไป อ่ะโอเคเกียร์ก็ใส่ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมไปไปทดลองกันก่อนดีกว่านะใน stage หลักนะครับผม ด่านด่านอะไรดี ด่านสี่ร้อยป่ะอันนี้นี่นี่ด่าน สามร้อยเก้าสิบหกนะครับผมเอาเป็นทีมหนึ่งไปนะ ลุย เปลี่ยนทีม ไปทุกคนดูกันเลย จะโหดแค่ไหนนะครับผมบอสนะ ปิงอ๋อเฮ้ย skill ผมว่าลึกนะ อุ้ยอุ้ยลึกลึกเลย ลึกเลยแนวแนวหลังนี่คือแบบอุ้ยถึงประมาณนี้นะทุกคนถึงตรงอุ้ย ลึกอยู่ลึกอยู่ลึกลึกโอ้ย ได้ได้ โอ้ยทุกคนโคตรลึกเลยทุกคนดูดิ คือแนวหลังนี่คือแบบโดนเลยนะ เห็นไหม อ่ะผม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 จะดูแค่แนวหลังนะครับผมแนวหน้าอ่ะอยู่ประมาณนี้นะ อุ้ย สุดสุดตัวนี้สุดทุกคนต้องมีตัวนี้ต้องมีเออ skill ลึกมากทุกคน แต่เสียดายมาเดินช้าไปนิดหนึ่งนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเรามี buff วิ่งอยู่นะครับผมมีโยมิอยู่นะ buff วิ่งอยู่นะครับผม ได้ได้ตัวนี้ได้โอ้ยทุกคนดีเลยสวยงามพระรามเก้านะครับผม อุ้ย skill อย่างแบบโอ้โหลึกมากอันนี้อันนี้ มีแค่ skill แรกนะครับผม skill buff ยังไม่ได้นะตอนนี้นะ ได้ทุกคนผมว่าเล่นได้เลยตัวนี้ ผมจะเอาเข้าทีม อืม ผมจะเอาเข้าทีม แต่ก็ต้องหาเกียร์ดีๆให้มันก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็รอไปก่อน รอไปก่อน รอมันเพิ่มโอกาสโล่มาก่อน ผมอยากได้โล่มากเลยตอนนี้ โล่นะจ๊ะ โล่นะ เนี่ยรีบเพิ่มโอกาสเลยอันเนี้ย ถ้าเพิ่มโอกาสปุ๊บผมสุ่มเลยจัดให้หมดเลย เจ็ดพัน ruby รอติดตามทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ตี พี วี พี ให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมตีไปแล้วนะอุ้ยได้รอบหนึ่งว่ะ โอเค รอบหนึ่งก็รอบหนึ่งมา อ่ะเจอตัวบินนะครับผมตีไปเลยนะครับผมไหวไม่ไหวไม่ดูนะครับ ไปดูกัน อืม ตี พี วี พี ได้รอบเดียวเองนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิปหน้าทุกคนคลิปหน้าจัดหนักทุกคน เตรียมเตรียมตัวดูได้เลยไอดีนี่คือแบบจัดหนักแน่คลิปต่อไปนะครับผมคือแบบ อืมเจ็ดพันบี้อะคือแบบตอนนี้มันสั่นคลอแล้วตอนนี้คือแบบมันได้บอสมาแล้วไง มันได้บอสแสงมาแล้ว เจ็ดพัน ruby สั่นคลอแล้วมันอยากได้เกียร์แล้วตอนนี้โอ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านจะแตกโอ้โหโมแต่พูดไม่ได้ดูบ้านเลย นะพัดไปนะครับผมจะโดนพัดสวนหรือเปล่าโอเคเขากดอมตะนะครับผมผมยังไม่พัดสวนนะ เอ้ยผมผมผมยังไม่โดนพัดสวนนะถ้าเขาพัดสวนมาผมจะแช่แข็งเขานะครับผม อ่าเขาพัดสวนนะผมแช่เลยเอ้าชนะโอเค โอ้ตกใจหมดว่าบ้านผมแตกนึกว่าโดนตัวบินตีบ้านนะครับผมแต่บ้านแต่ Ranger ด้านล่างผมตีบ้านเขาแตกก่อนโอเค ก็วันนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมตัวที่อยากได้ก็มาแล้วนะครับผมเหลือแค่เกียร์ที่อยากได้แค่นั้นเองนะครับผมตัวที่อยากได้เราได้แล้ว ตอนนี้ผมพอใจละเรื่อง Ranger ในเดือนนี้นะครับผมผมก็น่าจะเก็บตัวนะครับไว้สุ่ม Ranger ใน collabo หน้ารัวๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีตัวอะไรอยากได้แล้วนะครับผมก็ สบายนะครับผมเก็บตัวยาวๆนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องเกียร์เนี่ยรอเพิ่มโอกาสนะครับผมแล้วก็ มาจัดกันนะครับผม เจ็ดพัน ruby นะครับเอาให้สุดนะครับผมแล้วไปหยุดที่น้ำตาแตกนะครับผม <laughs> ไปหยุดที่คำว่าเกลือนะโอเคชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเฮ้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.